สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vine O Grow นะครับ ห่างหายกันไปนานมากๆนะครับสำหรับการลงคลิปในช่องนะครับผมก็วันนี้กลับมาแล้วนะครับกลับมากับต้นแก้วเจ้าจอมเหมือนเดิมวันนี้นะครับก็จะพามาแก้ปัญหานะครับสำหรับใครที่ปลูกแก้วเจ้าจอมตั้งแต่ต้นเล็กๆแบบผมนะครับแล้วก็ต้นเขาแผ่ไม่ยอมสูงสักทีนะครับหรือว่าสูงช้านะครับผม สำหรับวิธีที่ผมจะทำวันนี้นะครับก็จะเป็นการทำค้ำยันให้ต้นแก้วเจ้าจอมนะครับแล้วก็ทำการเลือกกิ่งนะครับกิ่งที่เราจะทำให้เป็นกิ่งหลักก็คือจะเป็นลำต้นต่อไปนะครับแล้วก็ ตัดแต่งกิ่งของเขานะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องรู้ความสูงของต้นไม้ของเราที่เราจะทำการค้ำยันนะครับเพื่อที่เราจะไปประมาณขนาดและความสูงของ ค้ำยันที่เราจะทำครับผม สำหรับแก้วเจ้าจอมของผมนะครับความสูงก็อยู่ที่ประมาณ70เซนติเมตรนะครับผมก็ทำการประมาณไม้ค้ำยันไว้นะครับผม อุปกรณ์อันแรกครับเป็นไม้มะขามนะครับผมขนาดยาว50เซนติเมตรนะครับ4ท่อนจะเป็นเสาหลักนะครับผม ต่อไปผมก็เตรียมไม้พาเลทไว้นะครับ6ท่อน ยาว50เซนติเมตรเหมือนกันนะครับผม สุดท้ายจะเป็นไม้ค้ำยันของเรานะครับก็คือไม้ไผ่นะครับเตรียมไว้ที่ความยาว130เซนติเมตรครับผม เมื่อเตรียมไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาลอง วัดกับต้นจริงนะครับว่าผมจะทำประมาณนี้นะครับแล้วก็มาร์กตำแหน่งหลุมเจาะไว้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับวงกลมสีแดงคือหลุมที่ผมจะขุดนะครับ4หลุมนะครับผม โอเคนะครับขุดเรียบร้อยนะครับ4หลุมก็จะมีความลึกประมาณ20เซนติเมตรนะครับก็ กว้างและยาว50เซนติเมตรคูณ50เซนติเมตรนะครับผม ตามไม้พาเลทที่เราตัดนะครับ สำหรับไม้ที่ผมใช้ทำนะครับอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เป็นไม้ที่ผมเดินหาได้รอบๆบ้านนะครับก็ เห็นว่าอันไหนพอเอามาใช้ได้ก็หยิบมาใช้นะครับผม จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างคือ ต้นแก้วเจ้าจอมเขาก็จะต้องโตต่อไปเดี๋ยวเราก็จะต้องเปลี่ยนค้ำยันอยู่ดีครับ ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคมาดูผลงานของเรากันดีกว่าครับผมนี่นะครับ ก็เป็นผลงานค้ำยันนะครับที่ทำ มาเนิ่นนานนะครับผม ก็หาทำไปเรื่อยนะครับผมวันว่างๆก็มา ดูแลแก้วเจ้าจอมของเรานะครับ เอาละครับผมสำหรับ ค้ำยันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเรามาดู มาตัดแต่งกิ่งของเรากันดีกว่าครับผม สำหรับแก้วเจ้าจอมต้นนี้ของผมนะครับ ซื้อมาตอนแรกเนี่ยเขาก็จะมีเป็น2ต้นนะครับ มันแยกออกเป็น2กิ่งเนี่ยผมก็ทำการตัดกิ่งนี้ออกนะครับตามที่ลูกศรชี้ผมตัดออกไปเลยครับผม แล้วก็ทำการเลือกกิ่งที่ตรงที่สุดนะครับผม ก็คือลำต้นที่ตรงที่สุดนะครับเพื่อจะเป็น ลำต้นหลักต่อไปนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยผม มีลำต้นหลักอยู่2ต้นนะครับพันกันขึ้นมาก่อนก็ เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับอีกลำต้นหนึ่งสามารถเอาไปไว้ขยายพันธุ์ได้นะครับก็คือตอน แล้วก็เลือกกิ่งหลักที่ผมชี้นี้นะครับผมเป็นลำต้นหลักต่อไปครับ ยิ่งเขามีกิ่งเยอะๆเนี่ยเขาก็จะโตช้านะครับแต่สำหรับผมก็มีอยู่ต้นเดียวนะครับถ้าเกิดกิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันเป็นอะไรไปนะครับเราก็จะได้มีสำรองไว้นะครับผม โอเคครับผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับคลิปแก้วเจ้าจอมวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ